เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย
ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
ผมอิสมาแอล จปกียาครับ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลา ในนามของผู้บริหารและตัวแทนพนักงาน ชาวกฟจ.ยะลา และในสังกัดทุกท่านครับ ขออวยพรให้ผู้ที่จะเกษียณอายุราชการ และที่ Early Retire ทั้งสี่ท่าน
ซึ่งประกอบไปด้วย นายลักษณะ คงทรัพย์ศิริกุล พนักงานบัญชีระดับ หก แผนกบัญชีและประมวลผล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลา
นายสมพงษ์วัฒนไทย หัวหน้าแผนกบริการลูกค้าและการตลาด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอบันนังสตา นายภัทรพลมนรัตน์ ผู้จัดการการไฟฟ้าย่อย อำเภอทานโต และนายวิรัตบรรจงรัตน์ หัวหน้าแผนกก่อสร้างและปฏิบัติการ กฟส.บันนังสตา ก็ขอให้ทุกท่านทั้งสี่นะครับ จงมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงตลอดไป มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ อยู่กับลูกหลานนานๆนะครับ ตลอดและเวลา สามสิบ กว่าปีนะครับ ที่ท่านทั้งสี่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ สร้างความเจริญให้กับองค์กรของ พี เอ ตลอดมานะครับ เพื่อแก้ปัญหา เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวยะลาทุกท่าน ได้มีระบบจำหน่าย ได้มีการบริการที่ดีนะครับ เราจะเห็นได้ว่าความทุ่มเทของพวกเราตั้งแต่อดีต รุ่นพี่ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นนะครับ เราก็ช่วยเหลือกันมาโดยตลอด ผมเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราน้องๆที่อยู่ที่ยังไม่เกษียณอายุราชการ และก็ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็คงพร้อมนะครับที่จะช่วยกันสานต่อเจตนารมณ์ของรุ่นพี่ๆทุกคนนะครับ เพื่อองค์กรของเราขอบคุณมากครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น
พงทรัพย์ศิริกุล ผมเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลา ผมได้เข้ามา รับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผมได้เข้ามาอยู่ในองค์กรนี้ประมาณ สามสิบเก้า ปี ผมได้รับหน้าที่ตำแหน่งเป็นพนักงาน เก็บเงินประมาณ สิบหก ปี พนักงานจดหน่วย หก ปี พนักงานแคชเชียร์ หนึ่ง ปี พนักงาน ส่งเอกสารแจ้งหนี้รายใหญ่ ไปธนาคารประมาณ สิบสาม ปี ผมประทับใจมากครับที่เข้ามาอยู่ในองค์กรนี้ ไม่ใช่ได้เข้ากันง่ายๆเหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยนี้ลำบากหน่อยครับ ขอให้พนักงานทุกคนที่เป็นลูกน้องรุ่นน้องที่เข้ามาใน องค์กรนี้รุ่นต่อไปขอให้พยายามทำงาน ไม่ต้องคิดอะไรมากทำงานสบายๆ ขอให้ รักษาเกียรติของไฟฟ้าไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ